สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูสูตรหลักร้อยบนรัฐบาลไทยนะครับ ก็สูตรง่ายๆครับ ใช้ไปกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้หลักสิบบนนะครับ สามครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยสามคงที่นะครับ สามอ่าห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้าครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกครับ หกบวกสามได้เก้านะครับ ตัวเดียวครับเก้าผลรางวัลก็ต่อมาครับหลักร้อยก็ออกเป็นเลขเก้านะครับ ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกกันสามครั้งนะครับ ได้ลงท้ายด้วยเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดครับเจ็ดมาบวกสามคงที่ครับก็ได้ศูนย์นะครับงวดต่อมาครับ หลักสิบครับ บวกกันสามครั้งก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดอีกครับ งวดต่อมาก็ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ งวดต่อมาครับ ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้าครับห้า ห้าบวก เจ็ดได้สิบสอง เอาสองบวกสามนะครับคงที่ได้ห้าครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออก ห้าสี่สี่นะครับ ห้าครับที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบนะครับสี่ สี่บวกกันสามครั้งสี่ สามสิบสอง สองบวกสี่ได้หกครับ หกบวกสามคงที่ครับได้เก้าครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกเก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบนะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งครับหนึ่งมาบวกด้วย บวกกับเก้าเป็นศูนย์ครับ ศูนย์บวกสามคงที่นะครับได้เลขสามครับ วันนี้สาม สามมาอยู่ที่หลักหน่วยครับหลุดมาอยู่ที่หลักหน่วย ก็ถือว่าหลุดจากหลักร้อยนะครับเป็นสูตรหลักร้อย มาดูวันนี้ครับ หก สามได้สิบแปดนะครับ แปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ดครับ ใช้เลขหนึ่งครับหนึ่งบวกสามคงที่ ได้สี่ครับงวดนี้ หลักร้อย วางไว้ที่เลขสี่นะครับ เลขสามนี่ถือว่าหลุดจากหลักร้อยนะครับ มาอยู่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ครับ งวดที่ สิบหก ทับศูนย์สองทับ หกเจ็ดนะครับ หลักร้อยบนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาหลักร้อยบน มาใส่กับ คู่โต๊ดเรา คู่โต๊ดเรานะครับจากจากคลิปก่อนนะครับ ก็จะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ กระดาษพอหรือเปล่าเอาลองเขียนดูนะครับ ใช้ปากกาแดงเลยนะครับ สี่ ห้าเก้าครับ สี่ห้าศูนย์ สี่ ห้าหนึ่งครับ แล้วก็ สี่หกเก้า สี่หกศูนย์ แล้วก็สี่หกหนึ่งนะครับ เลข ก็เข้าอ่ามามามาสามตัวนะครับ เป็น ชุดโต๊ดสามตัวแล้วครับไม่ใช่เป็นคู่โต๊ดแล้วนะครับตอนนี้ ในสูตรนี้ครับเอามารวมกันแล้ว ก็ มาลุ้นกันนะครับว่าสิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนี้ จะเข้าเป็นชุดโต๊ดหรือว่าใคร จะเล่นกับหกประตูก็แล้วแต่นะครับ ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับ ใครไม่ชอบเลขสี่ก็เอาเลขที่ท่านชอบมาใส่ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้ก็โชคดีนะครับขอให้ สูตรนี้เดินต่อนะครับ ขอให้ สักทีเถอะ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ